อ่ะข่าวต่อมาดีกว่าพี่ปออย่างไร
อ่ะมากันถึงคุณได้ดู Parasite ป่ะ
ได้ดูผมชอบมากเลย
คือเป็นภาพยนตร์เรื่องหนึ่งคืออย่างนี้ต้องบอกว่าหนังเกาหลีเนี่ยผมชอบมาก
อืม
ซีรีส์อาจจะไม่ได้อินมากถ้าเกิดว่าไม่ใช่ซีรีส์สืบสวนสอบสวนนะ
อืม ครับครับ
ซีรีส์รักผมก็จะกลางๆส่วนใหญ่ผู้หญิงก็ชอบแต่
อืมอืมอืม
Parasite เนี่ยถือเป็นภาพยนตร์ยอดเยี่ยม 2 ปีแล้ว
อืม
นะครับล่าสุดนะฮะ Bong Joon Ho ผู้กำกับเรื่องนี้นะครับคือเก่งมาก จนมีโอกาสได้เป็นคนเกาหลีคนแรก เรื่องอะไรติดตามครับ นี่ Bong Joon Ho นะครับก็ร่วมแสดงความยินดีกับ Bong Joon Ho ด้วยนะครับผู้กำกับ4รางวัลออสการ์ Parasite ล่าสุดกลายเป็นชาวเกาหลีคนแรกที่ได้นั่งเก้าอี้ประธานคณะกรรมการตัดสินงานเทศกาลหนังที่เก่าแก่ที่สุดในโลกอย่าง Venice Film Festival ครั้งที่
โอ้โห
78 คนเขาจะจัดเนี่ย 1-11 กันยายนที่อิตาลี
ครับ
นะครับทางอัลบาโต บาเบราประธานจัดงานเขาก็ระบุผ่านทางโฮมเพจของงานนะฮะเขาบอก Bong Joon Ho เนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งคนนะทำหนังผู้ที่ถือกระบอกเสียงของอุตสาหกรรมแผ่นฟิล์มโลกนะฮะทางผู้จัดงานเองก็รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับที่จะได้ผู้กำกับชาวเกาหลีใต้คนนี้มาร่วมตัดสินครับ